ตะนางรองชงสวยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับเสี่ยนกหัวหน้าค่ายขุนโจรครับจับคู่กับเจ้าตานางรองครับ สวัสดีครับ เอ่อเหลี่ยมนี้เสี่ยนก ข้ามแต่ขาเท่านั้นนะครับ ข้ามหัวไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ ตะนางรองเสริมไม่ข้ามครับ นี่ผมวันนี้ผมได้ข่าวไม่ดีนะวันนี้
ต่อศูนย์
แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับเทิดปากน้ำเสิร์ฟหยอด เสี่ยนกเปิดสวยครับ ตะนางรอง อือหือเสี่ยนกปาดดีครับ สวัสดีซุ้มจอจ้อง
หนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เทิดปากน้ำเสิร์ฟข้ามหัวเสี่ยนกยังเปิดได้สวยตะยกชงห่างครับ อือหือเสี่ยนกหยอดดีครับสวัสดีซุ้มจอจ้อง
ก็ดี
โอ้โหลูกนี้ตะ
พร้อม
สวัสดีคุณต้นจิรายุทธครับ
ต่อหนึ่ง
หนึ่งเท่าครับ ตะนางรองเสิร์ฟข้ามหัวขนุนเปิดสวย เสี่ยนกเกี่ยวไม่อยู่ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งเท่าครับเทิดปากน้ำเสิร์ฟหยอด ไม่ข้ามครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งเท่าครับตะนางรองเสิร์ฟ ขนุนเปิดลูกแรกสวยครับ เทิดปากน้ำชงห่าง
ก็ออก
ลูกออกครับ
ต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับตานางรองเสิร์ฟหยอดเทิดปากน้ำเปิด จังหวะซันแบ็กป่าพงลูกนี้ไม่มีใครเกี่ยวครับ หนึ่งต่อสอง ตาเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงได้สวยครับ ลูกนี้เสี่ยนกปาดออกครับ ปกติเห็นแต่เสี่ยนกมาชงตะกร้อครับวันนี้มาเป็นตัวฆ่าบ้างครับ เสี่ยนกเปิดสวยตานองชงห่าง ติดเกี่ยวขนุนครับ ป่าพงแก้ไขลูกออกครับ สองเท่าครับ เสี่ยนกบุรีรัมย์หัวหน้าค่ายขุนโจรนะครับแลกข้ามกับป่าพงครับ ก็คือเจ้าตานางรองนะครับ สองเท่าครับเทิดปากน้ำเสิร์ฟเสิร์ฟยอด เสี่ยนกเปิดสวยงามครับ เอายังอยู่ ป่าพงเตะซันแบ็กไม่ข้ามครับจังหวะจะเป็นแต้มครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่สองหมื่นนะครับ ขนุนเปิดสวยเทิดปากน้ำชงห่าง เสี่ยนกเปิดสบายครับ ขนุนเปิดมาอีกทีป่าพงมงโอ้โหมงไม่โดนครับ
แต้มสามต่อสอง
สามต่อสองครับตานางรองเสิร์ฟ เอาเทิดปากน้ำเปิดไม่ดีครับแต่ยังชงมาสวย ตานางรองเปิดง่ายๆครับ เสี่ยนก อือหือหยอดดีครับ ครับ ตะนางรองเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับเสิร์ฟ เสี่ยนกยังเปิดได้สวยครับ อือหือเสี่ยนกเล่นสบายใจครับเกมนี้ครับ สี่ต่อสอง ตานางรองเสิร์ฟเข้ากลางเทิดยังเปิดได้สวย ป่าพงเตะดีครับ เทิดเสิร์ฟหยอดตายังเปิดได้สวยครับ สี่ต่อสองครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายครับ
ต่อสี่
สองต่อสี่เทิดปากน้ำเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโป่งหลังครับเสี่ยนกยังเปิดได้สวย
สวัสดีครับบางนีเนาะสวัสดีครับบาง
ญาติไปใส่มันพวกนี้
ไปกดปั๊บเลยไปกดรหัสผ่านมาเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ต่อเก้า
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสเปลี่ยน เป่าเอาเป่าเอาคนไปคุ้มเพจ เป่าเอาคนใหม่ไปควบคุมเพจไปดูแลเพจอีกอีกจะคนสองคนอีกจะคนหนึ่ง
เอาไว้สร้างเฟซใหม่ขึ้นมาเลย
แม่นแม่นสั่งเพจไหมเราเอามาคุ้ม เอามาดูแล เอาตายังเปิดได้ครับ โอ้เสี่ยนก เสี่ยนกอ่อยอยู่หรือหมดแรงครับ เสิร์ฟข้ามหัวเสี่ยนกมาเสียนกยังถอยเปิดได้ครับชงไป ตีดเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ห้าต่อสอง
สวัสดีคุณโจโจ้ครับผม ห้าต่อสอง ตะนางรองเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
สองต่อห้า
สองต่อห้าเทิดปากน้ำเสิร์ฟ เสี่ยนกเปิดสวยครับ ขนุนเกี่ยวไม่อยู่ครับ ถ้าถ้าเป็นทั้งบริษัทบริษัทใหญ่ดีเขาส่งเมลมาหาเขาเขาต้องเบิกจากเมลอย่างเดียว ตะนางรองเปิดซ้ายครับชงไปเสี่ยนกยอด เทิดปากน้ำเกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นครับ
เจ็ดต่อสอง
เจ็ดต่อสองครับตะนางรองเสิร์ฟ เทิดปากน้ำเปิดสายสวย ติดเกี่ยวส้นไม่อยู่ครับ
เจ็ด
สองต่อเจ็ดครับเทิดปากน้ำเสิร์ฟยอดเสี่ยนกเปิดสบายครับ เสี่ยนกนี่เหลี่ยมจัดจริงๆครับ เจ็ดต่อสองครับ ค่ายบุรีรัมย์เสิร์ฟเทิดปากน้ำเปิดสวย ป่าพงเตะไปไหน เสี่ยนกเกี่ยวไม่อยู่ครับ เสี่ยนกเปิดสวยตะนางรองชงสวยงามครับยอดอีกแล้วครับ เจ็ดต่อสอง ตานางรองเสิร์ฟโบงหลังครับขนุนเปิดลูกแรกสวยครับ ป่าพงซันแบ็กพลิกเน็ตดีครับ
ข้อออกเจ็ดต่อสอง
วันนี้เข้าเฮ็ดแนวไหนครับวันนี้
กูขึ้นบ่ได้ บ่ไหนได้ ตะนางรองเปิดสบายครับเสี่ยนกทำไง เหยียบดีครับสวัสดีคุณเฉลิมชาติครับผม เธอชงสวยงามเสี่ยนกเปิดตะนางรองงัดหลังเท้าเสี่ยนกซันแบ็กก็มีครับเสี่ยนกครับ ชงไปใหม่ป๋าพงเบิ้ลเป็นไหม <laughs> ตะเปิดสวยโชว์มาล้นครับป๋าพงทำไงยืนหน้านี้ครับ โมงดีครับ <laughs> น้ำเสิร์ฟ เสี่ยนกกระโดดเปิดได้ครับโดดเปิดยังกระเทพโยครับเสี่ยนกตอนนี้ครับ ขนุนยกไปป๋าพงโมงง่ายๆครับตาเปิดหนึ่งชงมา เสี่ยนกยันหลังโอ้โหเก๋าจริงๆครับ ขนุนเปิด เธอปากน้ำชงสวย เสี่ยนกแตะหยอดดีครับ แปดต่อสอง เธอเปิดซ้าย ชงสวยงามครับ เอ้ายังอยู่เสี่ยนกแปรกินไหมไม่กิน เธอชงไปใหม่เสี่ยนกเปิดสบายครับ เสี่ยนก ยังอยู่ ป๋าพงเบิ้ลสามดอกเป็นไหมยังอยู่ เสี่ยนกยันหลัง ป๋าพงดอกที่สี่ โอ้โห แอบป๋าพงอายุ ห้าสิบกว่าแล้วนะครับเบิ้ลสี่ดอกยังได้สบายครับ เจ้าสามนี้อดีตลีกของกาฬสินธุ์นะครับ เสี่ยนกปาดเฉือนดีครับ
แปดต่อสอง
แปดต่อสองครับ ตะนางรองเสิร์ฟ ขนุนเปิดดีครับ ลูกออกครับ
ข้อดี
ฮะ เอากรรมการซุปเปอร์นิกบอกดีก็ดีครับ
สองต่อแปด
นี่แหละครับกรรมการนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับซุปเปอร์นิกครับ อดีตหัวเบอร์หนึ่งประเทศไทยครับ แปดต่อสองครับตะนางรองเสิร์ฟ ลูกลงฮะ ออกอีกแล้วเหรอ
ก็ดีแล้วเมื่อกี้
<laughs> เอากรรมการนิกบอกออกก็ออกครับ <laughs> ตะดังลองชงมา เออเสี่ยนกเคลียร์หยอดได้ดีครับ
แปดต่อสอง
แปดต่อสองครับตะนางรองเสิร์ฟ เธอปากน้ำเปิดซ้ายชงสวยงามครับป๋าพงเตะตะเกี่ยวได้ครับเสี่ยนกทำไง โอ้ปาดเฉือนไม่ข้ามครับ สวัสดีซีดีครับ ตะนางรองชงห่าง โอ้โหเสี่ยนกยืนเตะหลังเท้าครับ <laughs> เธอปากน้ำชงห่าง เสี่ยนกเกี่ยวสบายครับตะชงมาเสี่ยนกทำไง หยอดอีกแล้วครับ
ได้แต้ม
เธอปากน้ำเปิดสวยครับ ชงสวยงามมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่เอสนะครับ เสี่ยนกแตะหยอดเหลี่ยมดีจริงๆครับ
เก้าต่อสอง
เก้าต่อสองครับตะนางรองเสิร์ฟไล่ซ้ายเทิดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ชงไปล้นไหมล้นครับตะเปิดสบายเสี่ยนก หยอดอีกแล้วครับเก๋าจริงๆครับเสี่ยนกครับ เอ้ยครับ ป๋าพงเตะซันแบ็กลูกออกครับ อานุครับผม
ต่อสอง
ตะนางรองเสิร์ฟเข้ากลางเทิดเปิดไม่ดีครับแต่ยังชงได้สวย ลืมหมดครับสามอันสี่อัน เออ เออไล่ก็ซื้อไหม ท่านไหนที่จะสั่งเสื้อกีฬานะครับติดต่อไปได้ที่ Facebook นะครับบ่าวเต้ย เอส ที Sportwear นะครับ รับ ทำเสื้อพิมพ์ลายทุกรูปแบบนะครับ สิบเอ็ดต่อสามครับ เธอยังเปิดได้สวยครับ ป่าพงซันแบ็กดีครับ ติดเกี่ยวครับเทิดปากน้ำชงห่าง ป่าพงแตะหยอดดีครับ สี่ต่อสิบเอ็ด ตะนางลองวิ่งมารอแล้วครับ วันนี้เสี่ยนกเรียกว่าลูกทำนี้สบายใจครับตะนางลองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับสแกนแล้วครับขอบคุณมากๆครับฝากร้านด้วยนะครับผม เสี่ยนกปาดดีครับ
สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับตะนางรองเสิร์ฟ เทิดปากน้ำชงไป ป่าพงเตะดีครับ
ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ด โอ้โหเสี่ยนกยังตามเวอร์ได้ครับ
สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ เสิร์ฟมาเทิดยังเปิดได้สวย ชงสวยงามครับ ตะนางรองเกี่ยวไม่อยู่ครับน้ำเสิร์ฟไล่ขวา เสี่ยนกปาดไม่ข้ามครับ ห้าต่อสิบเอ็ดเทิดปากน้ำเสิร์ฟเข้ากลาง ตะชงสวยงามครับ เอาลูก พลิกเน็ตออกครับ เทิดปากน้ำเสิร์ฟ เสี่ยนกยังเปิดได้สวย ถึงเสี่ยนกเริ่มปาดแรงแล้วครับ
ต่อหก
สิบเอ็ดต่อหก ตะเสิร์ฟไล่ซ้ายเทิดเปิดสวย ชงห่างครับ เสี่ยนกเปิดสบายเสี่ยนกทำไง แม่กระโดดเหยียบยังกับเจ้ายักษ์พม่าเลยครับลูกนี้ครับแต่ว่าน้ำหนักต่างกันเยอะครับ
ต่อหก
สิบสองต่อหกตะนางรองเสิร์ฟลูกเดียวเกมครับ ขนุนเปิด ชงห่างครับ เสี่ยนกเปิดหลังเท้าไม่อยู่ครับโลกนะครับแล้วก็เจ้าสมุยนี้เป็นอดีตนักกีฬาของ
โอ้เกียวสกิเลยครับ
ของ เออสิบสองต่อหก หนึ่งบางชันก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยกันครับ จบเกมครับผม สรุปผลการแข่งขันครับค่ายขุนโจรเอาชนะค่าย เค เอส เอ พระรามสองของป๋าพงครับไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อหกครับ